สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 30 มิถุนายนนะคะสำหรับ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้บวกได้ 5.37 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,179.06 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,174 ถึง 1,186 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,177 นะคะ ราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมาแรงเมื่อในช่วงเช้าเมื่อวานนะคะ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาแล้วก็แกว่งไซด์เวย์อยู่นะคะในช่วงนี้ สำหรับ การดีดตัวแรงเมื่อเช้าวานก็จากความต้องการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เมื่อกรีซมีโอกาสสูงที่จะผิดนัดชำระหนี้ที่จะต้องจ่ายให้กับ IMF 1.6 พันล้านยูโรนะคะ และอาจจะต้องออกจากยูโรโซน ส่วนทางด้านนายกกรีซก็ประกาศให้ธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบปิดทำการ แล้วก็ควบคุมการเคลื่อนไหวของเงินทุนนะคะ แล้วก็ให้มีการลงประชามติมาตรการรัดเข็มขัดในวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนทางเจ้าหน้าที่รัฐบาลของกรีซก็กล่าวว่ากรีซจะไม่ชำระหนี้ 1.6 พันล้านยูโรให้กับ IMF นะคะ ซึ่งอันนี้ก็มีผลทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวลดลงแรงนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาทองคำก็ไม่ได้ปรับขึ้นมากนักนะคะ เนื่องจากว่า ผลกระทบของกรีซที่มีต่อสหรัฐคงจะไม่มากนะคะ แล้วก็สหรัฐก็จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ภายในปีนี้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ S&P ลดอันดับเครดิตกรีซลง 1 ระดับนะคะ มาที่ Triple C ลบ แล้วก็กล่าวว่ากรีซมีโอกาส 50% ที่จะออกจากยูโรโซนนะคะ นายกรัฐมนตรีอเล็กซิส ซิปราสของกรีซก็เรียกร้องประชาชนให้ลงประชามติไม่รับเงื่อนไขในข้อตกลงที่ทางกลุ่มเจ้าหนี้เสนอมานะคะ ซึ่งถ้าหากว่า ไม่รับเงื่อนไขเนี่ยก็จะทำให้มีอำนาจต่อรองมากขึ้น ส่วนทางด้าน ECB นะคะ ธนาคารกลางยุโรปก็คาดหวังว่าประชาชน 60% นะคะ จะรับ เงื่อนไขมาตรการรัดเข็มขัดของกลุ่มเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ถ้ารับเนี่ยก็คืออาจจะทำให้เสถียรภาพของรัฐบาลนี้เนี่ย ลดลงนะคะ แล้วก็จะมีการจัดการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็น่าจะมีการเจรจาใหม่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนตลาดหุ้นก็ร่วงลงแรงนะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐ ร่วงลงแรงทั้ง 3 ตลาดนะคะ ทั้งดัชนีดาวโจนส์ S&P 500 แล้วก็ NASDAQ นะคะ ก็ร่วงลงกว่า 2% นะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนยอดขายบ้านรอปิดการขายก็เพิ่มขึ้นมา 0.9% นะคะ ต่ำกว่าคาดที่บวก 1.3% ภาพเทคนิคของราคาทองคำหลังจากดีดตัวขึ้นมาแรงแต่ไม่สามารถผ่านเส้น Moving Average 200 ได้ก็มีการอ่อนตัวลงมา แล้วก็น่าจะยังแกว่งไซด์เวย์รอผลการลงประชามติในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็คาดว่าน่าจะแกว่งไซด์เวย์ระหว่าง 1,170 แล้วก็ 1,190 แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วน ดาวโจนส์เมื่อคืนร่วงลง 350 จุดนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกร่วงลง บาท 1.30 ดอลลาร์นะคะ หรือว่า 2.18% เบรนท์ร่วงลง 1.25 ดอลลาร์ หรือว่า 1.98% ส่วนเงินบาทนะคะ ปิดที่ 33.74 เงินยูโรก็กลับมาแข็งค่าได้นะคะ หลังจากที่ร่วงแรง ดอลลาร์นะคะ หลังจากที่แข็งค่าขึ้นมากก็กลับมาอ่อนตัว SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ถือเท่าเดิม ส่วนภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย 60 นาที มีความผันผวนแรงนะคะ แกว่งตัวลดลงแล้วก็ดีดขึ้นอย่างรวดเร็ว คาดว่าจะมีการพักตัวในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 62.4 แล้วก็ 62.9 แนวรับมีที่ 61.5 แล้วก็ 61.2 นะคะ ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ส่วนข่าวในตลาดน้ำมันนะคะ อิหร่านก็มีแนวโน้มที่จะยืดเวลาในการเจรจาต่อรองกับชาติตะวันตก เรื่องโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านออกไปนะคะ ถ้าหากว่า โดยเส้นตายก็จะมี ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ ข้อตกลงนี้ก็จะส่งผลให้ชาติตะวันตกยุติการคว่ำบาตรส่งออกน้ำมันของอิหร่านนะคะ ส่วนดัชนี Dollar Index ภาพกราฟราย 60 นาทีก็ปรับตัวลดลงมา เปิดมาปิด gap นะคะทำให้ภาพแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นเสียไปนะคะ ก็แนะนำให้ trading ในกรอบเท่านั้น แนวต้านมีที่ 95.6 แล้วก็ 96.0 แนวรับมีที่ 94.8 แล้วก็ 94.4 ส่วนภาพเทคนิคของ USD N15 ภาพกราฟราย 60 นาทีก็ปรับตัวขึ้นทดสอบแนวต้านเดิม แนะนำให้ trading short เมื่อราคาทดสอบแนวต้าน แนวต้านมีที่ 33.9 แล้วก็ 34.0 แนวรับมีที่ 33.7 แล้วก็ 33.6 นะคะ ส่วน เซ็ต50 นะคะ เซ็ต50 เมื่อวานนี้ก็ ร่วงลงแรงนะคะ แล้วก็สามารถดีดกลับได้ โดยดัชนีเซ็ต50ก็ดีดกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นแนวโน้มขาลง แต่ว่ายังไม่ผ่าน Moving Average 1,000 จุดนะคะ แต่ก็มีแนวโน้มที่ดีหลังพยายามทดสอบบริเวณแนวต้านดังกล่าว ขณะที่ MACD และ RSI ได้พักตัว จึงทำให้ดัชนียังคงรักษาทิศทางการแกว่งตัวในกรอบ Sideway Up เพื่อรอจังหวะทดสอบระดับ 1,015 แล้วก็ 1,020 จุดนะคะ แล้วก็แนะนำให้เก็งกำไรในกรอบความผันผวน แนวต้านมีที่ 1,003 แล้วก็ 1,010 แนวรับมีที่ 987 แล้วก็ 981 ส่วน SET50 Series U15 นะคะร่วงหนักกว่าเซ็ต50เพิ่มช่วงการ discount ทำให้ MACD ร่วงสู่ฝั่งลบ แต่ RSI ดูทรงตัวได้ดีกว่า ขณะที่ดัชนีปิดตลาดเกาะเส้นแนวโน้มขาลงนะคะ จึงมีโอกาสที่ดัชนีจะ rebound ในกรอบ sideway up เพื่อขึ้นทดสอบ เส้น moving average แล้วก็แนะนำให้เปิด long นะคะ แนวต้านมีที่ 982 แล้วก็ 992 แนวรับมีที่ 967 แล้วก็ 962 สำหรับตัว Single Stock นะคะ DLAND U15 แกว่งทรงตัวในกรอบ sideway โดย MACD ร่วงลงสู่ฝั่งลบ แต่ RSI ที่เข้าใกล้ระดับ Oversold เริ่มมีแรงพยุงตัว จึงมีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นอีกครั้งเพื่อทดสอบกรอบบนของ Channel ที่บริเวณบาท 70 แล้วก็ให้ Trading Long นะคะ แนวต้านมีบาท 66 แล้วก็บาท 70 แนวรับบาท 49 แล้วก็บาท 47ส่วน ITD U15 นะคะ แกว่ง sideway โดยมีความผันผวนลดลงเช่นเดียวกับ MACD และ RSI ที่แกว่งแคบลง แสดงการพักตัวเพื่อรอเลือกทิศทาง ทั้งนี้เส้น Moving Average ที่ยกตัวสูงขึ้นช่วยหนุนแนวรับระยะสั้นให้กับราคา ขณะที่การ Break Out ระดับ 8.20 บาทจะทำให้เป้าหมายปรับขึ้นไปที่ 8.70 บาท แล้วก็ 9 บาท อันนี้ก็เป็นการประเมินตามทางเทคนิคนะคะเราก็ให้ follow เมื่อ break แนวต้านมีที่ 8.20 บาท แล้วก็ 8.40 บาท แนวรับ 7.90 บาท แล้วก็ 7.40 บาท ส่วน ข่าวในประเทศนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะลด ประมาณการ GDP ปีนี้ลง แล้วก็ตัวเลขการส่งออกด้วยนะคะ ซึ่งก็จะมีการแถลงข่าวในเดือนกรกฎาคมนี้ แล้วก็เปิดเผยว่าการค้าและการลงทุนระหว่างไทยกับกรีซมีไม่มากนักนะคะ ส่วนทางด้าน กรมสรรพากรก็ กล่าวว่ากระทรวงการคลังจะเสนอต่อ อายุมาตรการภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะคะ ซึ่งจะสิ้นสุด ในวันที่ 30 กันยายนนี้ให้ที่ประชุมครม.พิจารณาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม สำหรับ การวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ